เศร้าหนุ่มเล่าทั้งน้ำตาฝันว่าบ้านถูกไฟไหม้วันรุ่งขึ้นความฝันเป็นจริงแต่แปลกใจพระพุทธรูปเนื้อสำริดกลับไม่มีร่องรอยเพลิงไหม้วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือ4ชีวิตหมดตัว วันที่ 10 มีนาคม 68 มีรายงานว่า เมื่อวันที่ 9 มีนาคม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีณรงค์ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้ใต้ถุนสูงในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลแจนแวนอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์จึงรีบประสานรถดับเพลิงจากหน่วยบรรเทาสาธารณภัยอำเภอศรีณรงค์รถดับเพลิงอบต.แจนแวนรถดับเพลิงอบต.หนองแวง และรถดับเพลิงอบต.ศรีสุขมาช่วยดับไฟ โดยใช้เวลาดับเพลิงกว่า1ชั่วโมงเพลิงจึงสงบแต่ไม่ทันการเนื่องจากเป็นบ้านไม้ไฟได้ลุกโหมอย่างรุนแรงทำให้บ้านถูกเพลิงไม่เสียหายเป็นตอตะโกทั้งหลังส่วนทรัพย์สินที่เสียหายอาทิเงินสด800 บาทเครื่องซักผ้า1เครื่องทีวี1เครื่องตู้เย็น1เครื่องผ้าไหม10ผืนเส้นไหม4กิโลกรัม และโต๊ะหมู่บูชาสำหรับแกลมอ รวมค่าเสียหายทั้งตัวบ้านประมาณ 500,000 บาท พาสมาชิกในครอบครัวไปรำแกลมอที่หมู่บ้านหนองขี้หลอกเหล็กตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์รำแกลมอคือพิธีความเชื่อเกี่ยวกับการเข้าทรงรักษาผู้ป่วยตามวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวสุรินทร์พื้นบ้าน ก่อนที่เพื่อนบ้านได้โทรไปบอกมาถึงบ้านรู้สึกเสียใจมากเจ้าของบ้านเล่าต่อว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาตนฝันว่ามีไฟไหม้หมู่บ้านแจนแวนแล้วลามมาบ้านตนแล้วไหม้บ้านทั้งหลังตนพยายามสกัดไฟ เพื่อไม่ให้ไฟลามไปบ้านข้างเคียงสู้อยู่กับไฟคนเดียวไม่คิดว่าวันต่อมาไฟจะไหม้บ้านตนจริงๆสิ่งที่เหลือ เชื่อคือไฟไหม้ของใช้หมดแต่เหลือพระพุทธรูปบูชาที่ตนเคารพนับถือกลับไม่มีร่องรอยของไฟไหม้และไม่เป็นอะไรเลยเป็นพระพุทธรูปเนื้อสำริดส่วนคนที่อาศัยในบ้านมีตนเองเป็นเจ้าบ้านนายวิชากรพรมแดนอายุ 41 ปีนางสาวนาดีอายุ 16 ปีและเด็กหญิงนายุวา พ่อแม่ตนเสียชีวิตหมดแล้ว หลังเกิดเหตุผู้นำชุมชนและเพื่อนบ้านมาช่วยกันกางเต็นท์เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวอยู่ข้างๆบ้านที่ถูกเพลิงไหม้ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย เพื่อช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไป ขณะที่ช่วงบ่ายนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยนายลำเลิศพัวพัฒนาโชติสสสุรินทร์เขต 6และนายธนากรพัวอัครเดชสจ.อำเภอศรีณรงค์และผู้นำท้องถิ่นได้มาให้กำลังใจ และมอบของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัยอีกด้วย ทั้งนี้ระหว่างเกิดเหตุนายสมลักษณ์ทองอ้มอายุ 53 ปีชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ไฟไม่ได้รีบเข้าไปดูในที่เกิดเหตุว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือไม่เนื่องจากในบ้านที่เกิดเหตุมีผู้อาศัยอยู่4คนเกรงว่า จะได้รับอันตรายแต่โชคดีที่ไม่มีใครอยู่บ้านช่วงเกิดเหตุจากนั้นจึงตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับไฟก่อนที่รถดับเพลิงจะมาถึง ดังกล่าว เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสุรินทร์จะเข้าตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง